ทำอะไรให้พี่กินน่ะ วันนี้น้องฟ้า ไรบางรับน้ำหนักจากศีรษะกลมทุย ของคนเอ่ยถาม ขณะที่มือบางกำลังละวินอยู่กับการจับตะหลิว ผัดผักที่มากกว่าสามชนิด ในกระทะใบใหญ่ ในใจรู้ดีว่าไม่ค่อยชินกับการมีใครยืนอยู่ใกล้ เพราะม่านฟ้ารู้ดีว่าเธอคุ้นชินกับการทำอะไรต่อมีอะไรในชีวิต เพียงคนเดียวเสียมากกว่า อืม พี่ม่อน ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาทำเป็นอ้อนฟ้าเลยนะ เอาหัวออกไปจากไหล่ฟ้าได้แล้ว จะกระจี้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็โน่น ไปเลย ไปนั่งรอที่โต๊ะอาหารโน่นเลย ฟ้าทำกับข้าวเช้าเสร็จแล้ว เหลือเพียงแค่ผัดผักรวมก็เท่านั้น คำขู่ของคนข้างๆ ทำให้ศีรษะกลมทุยผะห่างออกจากไหล่บางอย่างอ้อยอิง <laughs> ก็พี่คิดถึงน้องสาวคนนี้มากนี่ครับ มาถึงเมื่อคืนก็ดึกมากแล้ว ยังไม่มีโอกาสได้อ้อนน้องรักเลย ดวงตาคู่คมกระพริบขึ้นลงปริบๆ มองสบประสานกับคนข้างๆอย่างหวังอ้อน แหวะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาทำตัว เป็นพ่อหนุ่ม นุ่มนิ่มอย่างนั้น ทิ้งฟ้าให้อยู่คนเดียวเป็นปีๆ ยังจะมีหน้ามาบอกว่าคิดถึงอีก พี่ม่อนไปพูดกับเจ้าด่างหน้าบ้าน มันคงจะเชื่ออยู่หรอก ปากบางย่นเข้าหากัน ยื่นไปข้างหน้า ทำให้คนข้างๆรู้ว่า ยังคงขุ่นหมองใจอยู่ไม่สางซา ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดี แล้วแฟนพี่ม่อน ตื่นหรือยังล่ะคะ มาดึกๆ ฟ้ามองหน้าไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แต่ที่รู้แน่ๆ ก็คือแฟนของพี่ม่อนสวยมากๆเลยค่ะ ได้แฟนสวยอย่างนี้ มิน่าล่ะ ถึงไม่ค่อยมีเวลามาเยี่ยมน้องสาวคนนี้เลย ให้ตายสิ เสียงสบถผ่านปากบางออกมาพร้อมๆกับ หยิบจานมารองรับ ผัดผักที่สุกได้ที่ดีแล้ว พร้อมส่งกลิ่นหอมฉุยจนคนยืนอยู่ข้างๆชักเริ่มรู้สึกหิวขึ้นมาครามครัน ในขณะที่ปกติแล้วข้าวเช้าเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาจะคิดถึง ภารกิจแต่ละวันกาแฟดำเข้มๆและขนมปังสักแผ่นสองแผ่นทาแยมเข้าไปอีกแค่นี้ก็หรูที่สุดแล้วสำหรับหนุ่มโสดอย่างเขา <laughs> ถ้าได้เป็นแฟนก็ดีสิน้องฟ้า สถานะตอนนี้ก็อย่างที่คุยกับน้องฟ้าไว้นั่นแหละ โอ้ย ไม่ต้องไปพูดถึงเลยน้องฟ้าพูดไปพี่ยิ่งแสลงใจยังไงไม่รู้ พี่ม่อนไม่ต้องเลย อธิบายให้ฟ้าฟังเลย ไม่ใช่ฟงใช่แฟน แล้วติดสอยห้อยตาม กับพี่ม่อนมาถึงนี่ได้ยังไง คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันจนเป็นปมละหะ ด้วยเกิดความฉงนในใจว่าอะไรกัน ถ้าเป็นแค่เพื่อนทำไมต้องถอดสังขารตามคนที่ให้สถานะตัวเองแค่เพื่อนจนถึงบ้านขนาดนี้ ไม่ใช่แค่วันเดียวแต่พี่ชายของเธอบอกว่า จะอยู่กับเธอสัก สามถึงสี่ วัน และม่านฟ้าก็รู้ดีว่าไม่เคยเลยที่พี่ชายของเธอจะมีเวลาว่าง ให้กลับครอบครัวได้มากเท่าครั้งนี้มาก่อน ตั้งแต่พี่ของเธอรับหน้าที่เป็นกัปตันในสายการบินของเอกชนที่เขาทำงานอยู่เลยก็ว่าได้ ก็ก็ พี่ก็อยาก เลื่อนสถานะอยู่หรอกน้องฟ้า แต่พี่คงหมดสิทธิ์แล้วล่ะ เพราะพี่คงเป็นได้แค่ เพื่อนรักก็เท่านั้น และสถานะนั้นมันก็ทำให้สะดวกใจ ในการไปไหนต่อไหนด้วยกัน ถึงแม้นตัวพี่เอง จะคิดให้เป็นมากกว่าเพื่อนก็ตาม เอาล่ะอย่ามาสนใจเรื่องของพี่เลย แล้วสาวน้อยอย่างฟ้าล่ะ มีใครหรือหนุ่มที่ไหนที่จะพามาแนะนำตัวกับพี่ชายคนนี้ไหม ดวงตาคู่คมมองตามร่างเล็กๆของน้องรัก ที่กำลังถือจานผัก ซึ่งขณะนี้ขยันส่งกลิ่นหอมช่วยกระตุ้นน้ำย่อยในกระเพาะเสียเหลือเกินและแล้วอาหารก็ถูกวางไว้บนโต๊ะกับข้าวอย่างพร้อมเพรียง อืม พี่ม่อนน่ะ จะมีหนุ่มที่ไหนมาให้ฟ้าเลือกในเมืองเล็กๆอย่างนี้น่ะ ส่วนมากก็เข้าไปทำงานกันที่เมืองใหญ่ๆกันหมดแล้ว เหลือไว้ก็แค่คนแก่และหลานๆที่อยู่ในวัยเรียนก็เท่านั้น และถ้าเกิดมีหนุ่มๆมาตามจีบอย่างที่พี่ม่อนว่า ฟ้าก็คงไม่มีเวลาให้อยู่ดีละค่ะ ไหนจะจัดยาเข้ายาเพื่อเป็นตำรับไว้รอลูกค้า ไหนจะจัดหาสมุนไพรต่างๆเข้าร้านอีก ยิ่งหน้าร้านด้วยแล้ว ขาดฟ้าไม่ได้เลยแหละ ลูกค้ามาถามหาแทบจะทุกราย และตอนนี้ฟ้าต้องดูแลสวนสมุนไพรที่ปลูกเอาไว้อีก เพราะจะได้สมุนไพรที่มีคุณภาพปลอดสารพิษด้วยนะคะ พี่ม่อน หืม ทำไมหรอ สมัยพ่อทำอยู่ ไม่เห็นพ่อบอกเลยว่ามีสวนสมุนไพรที่ปลูกเอาไว้น่ะ น้องฟ้า เอ่ยคำถามออกไป พร้อมหย่อนตัวลงนั่งเก้าอี้ข้างๆ โต๊ะอาหารอย่างคุ้นชิน ก็สมัยก่อน พ่อแค่จัดซื้อตัวยาสมุนไพรจากที่อื่น หรือเครือข่ายของพ่อนะคะ แต่ฟ้าเห็นว่า สู้เราปลูกเองจะดีกว่า อย่างน้อยเราก็ควบคุมคุณภาพได้ เพราะจะได้รู้ว่าตัวยาที่ได้มา ปลอดสารจากเคมีหรือเปล่า ฟ้าเน้นเรื่องนี้มากเลยนะคะ พี่ม่อน ถึงแม้นจะไม่ใช่ตัวยาทุกชนิดที่สามารถปลูกเองได้ แต่ส่วนใหญ่ฟ้าก็สามารถเพาะพันธุ์ขยายออกไปได้มากเอาโข โดยมีลุงชมและป้าแมนช่วยเหลืออีกทางค่ะ ม่านฟ้าสาธยายภารกิจที่เธอสรรหามาเพื่อภาระหน้าที่ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอภูมิใจในตัวอีกอย่างหนึ่ง ที่สามารถทำได้ดั่งใจหวัง การปลูกสมุนไพรไว้ใช้เอง แม้นจะเป็นสมุนไพรสามัญประจำบ้านซะเป็นส่วนใหญ่ แต่สมัยปัจจุบันก็หายากเหลือเกิน ที่จะมีใครให้ความสนใจส่วนมากผู้ป่วยก็มักจะพึ่งยาตามโรงพยาบาลหรือคลินิกซะมากกว่า ในขณะที่โรคบางโรคไม่จำเป็นเลยที่ต้องไปพึ่งยาฝรั่งด้วยซ้ำ อย่างเช่นการมีไข้ ก็แค่นำใบของฟ้าทลายโจรมาต้ม หรือไม่ก็ทำเป็นชาชง อาการไข้หวัดวันสองวันก็หายแล้ว หรือแม้แต่โรคกระเพาะอาหารที่ใครต่อใครขยันมีอาการ และดูเหมือนจะแทบทุกคนเลยก็ว่าได้ ขมิ้นชันที่เคยปลูกไว้ทุกครัวเรือนสามารถนำมาฝานตากแห้งบดเป็นผง ใช้ชงเหมือนชากับน้ำร้อน ดื่มเช้าเย็นเป็นประจำ แค่นี้อาการของโรคกระเพาะอาหาร ก็สามารถทุเลาลงไปได้ ดีไม่ดีหายจากอาการทรมานจากโรคนี้เลยก็อาจจะเป็นได้ อืม เก่งจริงเลยนะ น้องรักของพี่ ไม่เสียแรงที่พ่อฝากฝังร้านขายยาสมุนไพรไว้ให้น้องฟ้าดูแล ถ้าเกิดวันนั้นพี่เอ่ยปากรับคำพ่อไป มีหวังคงเปิดกิจการได้ไม่ถึงสามเดือน และที่แน่ๆก็คงจะเจ๊ง ตามระเบียบนั่นแหละ เพราะพี่ไม่มีความสามารถและไม่คิดที่จะศึกษาเรื่องนี้ด้วย พ่อคงจะเสียใจเป็นอย่างมากที่ร้านของท่านสร้างมาด้วยความยากลำบากนั้น ต้องจบเหลงด้วยฝีมือของลูกชาย ดวงตาคู่คมหม่นแสงลงนิดๆ เมื่อคิดถึงคำสั่งเสียของผู้เป็นบิดา ที่เขาไม่สามารถทำตามได้เลยแม้แต่ข้อเดียว และเขาก็ทำเป็นลืมจำไม่ได้ จากคำฝากฝังนั้นของบิดา ไม่ต้องมาพูดดีหน่อยเลยค่ะพี่ม่อน ฟ้ายังไม่ยกโทษให้พี่ม่อนเลยนะ ที่ทิ้งน้อง ให้ต้องใช้ชีวิตในเมืองเล็กๆนี้แค่คนเดียว ตัวเองไปเลิงล่าอยู่ในเมืองใหญ่ ได้ใช้ชีวิตตามฝัน แต่กลับเป็นฟ้าเองที่ต้องรับหน้าที่ดูแลร้านนี้แทนพี่น่ะ ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมานิดๆ เมื่อคิดได้ว่าเธอชักจะใจอ่อนกับพี่ชายง่ายได้กว่าที่ตั้งใจไว้เสียแล้ว พี่ขอโทษ และพี่คิดว่าถึงแม้นน้องฟ้าจะไม่ยกโทษให้กับพี่ ตลอด สามสี่ วันที่อยู่ที่นี่ พี่จะพยายามทำให้น้องฟ้ายกโทษให้พี่ให้จงได้ รอยยิ้มละมุนผุดสว่างอยู่เต็มดวงหน้าคม ส่งให้น้องรักอย่างเปิดเผย ชิ ไม่ต้องเลย จ้างให้ฟ้าก็ไม่ยกโทษให้พี่ม่อนง่ายๆหรอก แต่เอ๊ะ ทำไมเพื่อนของพี่ม่อน ยังไม่ลงมาอีกล่ะคะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะ หรือว่าจะไม่สบาย ดวงตาคู่งาม จับจ้องมองหน้าของพี่ชายอย่างหวังคำตอบ <laughs> ไม่หรอก น้องฟ้า ยาเขานอนดึกตื่นสายน่ะ เป็นไลฟ์สไตล์ที่เขาปฏิบัติอยู่เสมอๆแหละ และยิ่งเป็นสถานที่ไม่คุ้นชินด้วยแล้ว ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนอนหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะนอนดึกมากๆ คิดว่าวันนี้คงตื่นสายกว่าปกติเป็นแน่ จากที่เคยตื่นสิบโมงเช้า วันนี้คงจะปาเข้าไปถึงเที่ยงนู่นแหละ ฮะ ปกติตื่นสิบโมงเช้าเหรอคะ แล้วจะทันทำอะไรกินล่ะคะนั่น ฟ้าตื่นตีสี่ตีห้ายังทำอะไรต่อมีอะไรไม่ค่อยจะทันเลย เสียงหวานใสดุจระฆังแก้วโพ่งออกมาดังมากกว่าปกติ ที่รับรู้ กิจวัตรในการตื่นนอนของเพื่อนรักของพี่ชาย <laughs> ยาเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอก นอกจากเข้าบริษัทไปเซ็นหนังสือต่างๆน่ะ ส่วนมากก็มีลูกน้องคอยทำให้หมดแล้ว จากนั้นก็ไปเริงร่ากับเพื่อนๆของเขาน่ะ กว่าจะได้เข้านอนก็เกือบเที่ยงคืนเห็นจะได้มั้ง เฮ้ย นี่แหละนะที่เขาว่า เมืองศรีวิไลที่ไม่ยอมหลับไหล กลางคืนก็คงไม่ต่างจากกลางวัน ทำให้ผู้คนมีชีวิตที่ผิดเพี้ยนไป ส่งผลต่อร่างกาย ต้องปรับสมดุลไปด้วย พูดแล้วก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่คนสมัยนี้ป่วยด้วยโรคเรื้อรังกันมาก กว่าสมัยก่อนๆ และนี่จะอยู่กับพี่ม่อนที่บ้านของเราได้หรอคะ ตั้งสามถึงสี่วันนะ คุณเธอจะไม่ลงแดงหรอกหรอ ฟ้าว่าจะไม่ร้องไห้ขี้มูกโป่ง คิดถึงแสงสีในเมืองใหญ่หรอกละคะพี่ม่อน ถ้าเป็นอย่างนั้นฟ้าช่วยปลอบไม่เป็นหรอกนะ แม้แต่ยาสมุนไพรที่ร้านของฟ้าก็คงช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> คงไม่หรอกน้องฟ้า ยาเขาก็แค่ออกมารีแลกซ์และกลับบ้านเป็นเพื่อนพี่เท่านั้น เผอิญได้สัญญากับพี่ไปแล้ว เลยยากจะปฏิเสธเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ ใครคะ ใคร ที่อยากจะปฏิเสธม่อนน่ะ ยาตั้งใจมากๆเลยนะ ที่จะกลับบ้านพร้อมกับม่อน เสียงกังวานสายดังขึ้นอย่างน่าฟัง น้ำเสียงนั้นทำให้สองพี่น้องที่กำลังสนทนากันอยู่ที่โต๊ะอาหาร หันกลับไปมองเจ้าของเสียงพร้อมกันอย่างอัตโนมัติ ใบหน้ารูปไข่ปราศจากเครื่องสำอางแตะแต้ม หากแต่เนียนสวยเป็นธรรมชาติยิ่งนัก แพขนตางอนงามนั่นอีกกระพริบขึ้นลงพริบๆสยบสายตาคนมอง ได้ชะงักงานยิ่งนัก และนั่นก็รวมถึงม่านฟ้าด้วยเฉกเช่นเดียวกัน เอ้า ยา ตื่นแล้วเหรอ คิดว่าคงเหนื่อยจากการเดินทางนะครับ <laughs> ระยะทางแค่นี้ทำอะไรยาไม่ได้แล้วค่ะม่อน บินไปยุโรปออกบ่อยครั้ง กลับมายายังทำงานได้สบายเลย และการเดินทางครั้งนี้ บินแค่ชั่วโมงเดียว นั่งรถต่ออีกสักหน่อย แต่ก็ไม่ทำให้ร่างกายของยาปรับสมดุลไม่ได้หรอกค่ะ อืม เก่งอยู่แล้ว เพื่อนของผม เก่งที่สุดในสามโลกเลย มา มานั่งตรงนี้ มาทานข้าวเช้ากัน น้องฟ้าเตรียมกับข้าวไว้ตั้งหลายอย่าง น่าอร่อยทั้งนั้นเลย ภัคยาเดินไปหย่อนตัวลงนั่งเก้าอี้ข้างๆเพื่อนรัก มองสบตากับคนตรงหน้าด้วยมิตรไมตรียิ่ง สาวน้อยหน้าใสที่ตอนนี้เอาแต่จ้องหน้าเธอจนตาไม่กระพริบ ภัคยาไม่ลืมที่จะส่งยิ้มพรายหวานให้สาวน้อยตรงหน้าอย่างเปิดเผย รอยยิ้มนั้นทำให้โลกทั้งใบของม่านฟ้าหยุดชะงักไปทั่วขณะแทบจะทันที นาฬิกาแทบจะหยุดทำงานเลยก็ว่าได้ ในช่วงเวลาของรอยยิ้มนั้น พิงพรายออกมาจากกลีบปากนุ่ม ไม่แปลกที่พี่ชายของเธอบอกว่า เธอคนนี้คือคนที่พี่ชายของเธอมีใจให้ แต่จนแล้วจนรอด พี่ชายสุดที่รัก ก็ไม่สามารถที่จะเป็นได้มากกว่าเพื่อนเท่านั้น ซึ่งสิ่งนั้นเธอรับรู้ได้ตั้งแต่รับโทรศัพท์จากพี่ของเธอ ว่าจะกลับมาเยี่ยมบ้านพร้อมกับเพื่อนรัก ฟ้า ฟ้า เออ นี่พี่ยา เพื่อนของพี่ เมื่อคืนกลับมาดึกๆ พี่ก็เลยยังไม่ได้แนะนำอย่างเป็นทางการ พี่ยาหรือภัคยาเป็นเพื่อนสนิทของพี่ และเป็นเจ้าของบริษัทการบินที่พี่กำลังทำงานอยู่ มาครั้งนี้ก็เพื่อจะมาช่วยพี่ง้อน้องสาวสุดเฮี้ยน ให้ใจอ่อนยกโทษให้พี่ เสียงทุ้มนุ่มลึก สาธยายเหตุผลของการมาของเพื่อนรัก เอ๋ น้องฟ้า ทำไมจ้องมองพี่เขานานขนาดนั้นล่ะ ทำความเคารพและทักทายพี่ยาสิฟ้า เสียงเข้มๆของพี่ชายแทรกเข้ามาในโสตประสาทให้ได้คิด ว่าเธอกำลังเสียมารยาทกับแขกของบ้าน ซึ่งเธอเอาแต่จ้องมองตาแทบไม่กระพริบ อืม ม่อนน่ะ ไม่ไม่เป็นไรหรอก เขาลงเคารพอะไร เราไม่ใช่อาจารย์หรือผู้อาวุโสเสียหน่อย แค่น้องฟ้าต้อนรับและให้ยาพักอยู่ด้วย สามสี่ วัน ต่อนนี้ไปก็ดีมากแล้วล่ะ จบประโยครอยยิ้มพรายหวาน ก็ไม่สางหายจากดวงหน้างามเรียวรูปไข่เลยแม้แต่น้อย เสียงหวานใสกระทบประสาทของม่อนฟ้าอีกครั้ง ทำให้เธอได้สติดึงตัวเองให้กลับมาเป็นตัวของตัวเองแทบจะทันที มือบางยกขึ้นพนมไหว้ พร้อมกับก้มศีรษะลงจรดปลายนิ้วกับปลายจมูกเรียวรั้นอย่างอัตโนมัติ สวัสดีค่ะพี่ยา ฟ้า ฟ้าขอโทษด้วยนะคะที่เสียมารยาท ไม่ได้ทักทายพี่ยานะคะ เสียงหวานสั่นนิดๆด้วยความประหม่าในหัวใจไม่จางหาย ให้ตายสิยายฟ้า ตั้งแต่เกิดมาจากท้องแม่ ไม่เคยเลยไม่เคยเลยที่จะได้เห็นและใกล้ชิดกับคนสวยมากมายขนาดนี้มาก่อน ถ้าไม่ติดที่พี่ชายของเธอแนะนำว่าเป็นเพื่อนแล้ว เธอคงคิดว่าเป็นนางฟ้าจำแรงตัวมาแน่ๆ นี่ ยายฟ้า เป็นอะไรไปนี่ ทำไมเธอไม่สามารถละสายตาไปทางอื่นได้เลย นอกจากจ้องมองดวงหน้าคนตรงหน้าอย่างเสียมารยาทอย่างนี้ ม่านฟ้ารับรู้ว่า ร่างกายของเธอจะชาไปทั้งร่าง อัตราการหายใจติดติดขัดขัดเมื่อสบประสานกับดวงตาคู่งาม ที่ขยันทอประกายแสงบ๊อบวาวหวามออกมาให้เธอได้รับรู้ ไม่ได้การละยายฟ้าเธอรีบกลับมาเป็นตัวของตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะกลับมาได้แล้ว สิ้นเสียงในหัวปากบางของสาวน้อยคลี่ยิ้มเจือนๆออกมาจนคู่สนทนาทั้งสองจับได้ว่า เจ้าตัวตื่นเต้นมากมายสักแค่ไหน ที่เธอเฝ้าแต่จ้องมองดวงหน้างามแขกของตัวบ้าน จนหัวใจดวงน้อยประหม่าขึ้นมานิดๆ <laughs> ขอโทษด้วยนะยา สงสัย ฟ้าน้องของเรา คงไม่คุ้นชินกับการได้พบเจอกับคนสวยมากๆ อย่างยาน่ะ ไม่ใช่แต่น้องฟ้าหรอก เมืองเล็กๆแห่งนี้คงจะแตกตื่นน่าดูที่ได้เห็นคนสวยมากๆ อย่างยา มาอาศัยอยู่ที่บ้านของเราน่ะ คำอธิบายของเพื่อนรักทำให้ภัคยายิ้มกว้างออกมาอย่างเต็มหน้า ด้วยรู้สึกสุขในใจ ที่ได้รับคำชมนั้นจากเพื่อนรัก <laughs> ม่อนก็พูดเกินไป สวยอะไรที่ไหน ยาก็แค่ผู้หญิง หน้าตาพื้นๆ ดูสิ หน้ายังไม่ได้แต่งหน้า ด้วยเครื่องสำอาง แม้แต่ชิ้นเดียว อาบน้ำ ล้างหน้าเสร็จ ก็ลงมาเลย กลัวว่าจะตื่นสาย ตั้งแต่วันแรกที่มาถึง ถ้าช้ากว่านี้ ยากลัวว่าจะไม่ทันได้ทักทายน้องฟ้าน่ะ ดวงตาสองคู่สบประสานกันอยู่ชั่วขณะ เห็นเมื่อคืนงัวเงียยังกระเด็ก เลยไม่อยากจะกวน กะว่าเช้านี้จะทำความรู้จักอย่างเป็นทางการเสียหน่อย ภัคยาจำได้ติดตาว่าเมื่อคืนเธอชอบมากแค่ไหน ที่มีร่างบางๆมายืนทำตาปริบๆอยู่ตรงหน้า เพื่อเปิดประตูบ้านรองรับเธอกับเพื่อนรัก ชุดนอนเนื้อบาง ที่เป็นชุดหมีภูสีชมพูอ่อนๆแยกชิ้น ระหว่างเสื้อและกางเกงตัวยาว ที่ดูเหมือนไซส์ใหญ่มากกว่าเจ้าของ ทำให้รับรู้ว่าเจ้าหล่อนชอบสวมใส่เสื้อผ้าแบบสบายตัว ดวงหน้าเนียนนั่นอีก ขาวผ่องสีชมพูระเรื่อ ยังกระเด็กน้อยแรกเกิดก็ไม่ปาน ปากบางจิ้มริม รับกับจมูกงามเรียวรั้น โดยมีคิ้วโก่งสวย สอดรับเครื่องหน้าได้อย่างน่ามอง เมื่อคืนว่าน่ารักแล้ว เช้าแห่งวันสดใสนี่อีก ดวงหน้าของสาวน้อยตรงหน้า ทำให้ช่วงเวลาที่เธอคิดว่าต้องไร้ค่า เพราะแต่ละวินาทีในชีวิตของเธอ แทบจะมีค่าอยู่เสมอ พอได้เจอเจอกับน้องสาวของเพื่อนรัก เธอชักอยากใช้ช่วงเวลาทั้งหมดของชีวิต หยุดไว้ที่วินาทีนี้เสียเหลือเกิน ภัคยาคิดได้อย่างนั้นแล้ว แผนการที่เธอวางไว้ ก่อนจะมาถึงที่นี่ ผุดผลายขึ้นมาในสมองอีกครั้ง